พระวจนะไปที่ผู้วินิจฉัย บทที่19พี่น้องเคยเห็นเวลาเรา มัดอะไร และถ้ามันเริ่มต้นผิดอันแรก เงื่อนต่อไปมันจะผิดหมดใช่ไหม หรือเราไปแก้เชือกอะไรก็ได้ทำเงื่อนอะไรก็ได้เราเห็นว่ามันผิดอะไรเนี่ยเราแก้ไปแก้มาแก้ไปจนถึง อันแรกปมแรกนี่แหละเราทำผิด ไม่ว่าเราจะถักผ้าพันคอถักอะไรก็ตามแต่เราเห็นว่ามันผิดตรงไหนนะ แก้ไปสิ เราแก้เราคลายออกเราแกะออกสุดท้ายพี่น้องผิดอันแรก หลายครั้งเราจะเห็นว่ามันเริ่มต้นผิดอย่างอื่นผิดหมด เหมือนโดมิโนถ้าอันแรกล้มมันจะล้มไปทั้งหมด พี่น้องที่ผมเริ่มต้นแบบนี้เราจะเห็นสิ่งที่เราจะศึกษาในค่ำคืนนี้เกี่ยวกับอิสราเอล เงื่อนแรกเขาผิด เขาผูกผิด ทุกอย่างของเขาจะล้มลงทุกสิ่งที่เขาทำเป็นความบาปทั้งหมด นั่นเป็นเพราะเขาเริ่มต้นสิ่งผิดตั้งแต่แรก นั่นก็คือเขาไม่ได้มัดเงื่อน ของตัวเขาเองไว้กับพระเจ้า เขาดันไปมัดกับสิ่งของโลก เขาห่างไกลพระเจ้าเขาไปสนิทกับโลกแทนพี่น้องและชีวิตที่เหลือของเขาผิดหมด และนั่นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นในผู้วินิจฉัยบทที่19และบทที่20นะครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับขอพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าพระองค์ครับขอฝากค่ำคืนนี้ที่พระองค์จะนำเราด้วยพระวจนะคำของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอให้พระองค์ทรงสอนเราให้เราเข้าใจสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ เพื่อให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราสมควรดำเนินชีวิตนั้นควรเป็นแบบไหนสิ่งที่เราไม่สมควรทำนั้นเป็นแบบไหน ขอพระองค์สอนเราและให้เราเชื่อฟังวางใจและนำไปใช้ในชีวิตของเราด้วย ขอค่ำคืนนี้พระองค์อยู่กับเราและนำทางเรา เราอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน ผมจะขอพี่มนต์อ่านให้เราฟังนะครับในผู้วินิจฉัยบทที่19อ่านข้อที่1ถึงข้อที่4
อยู่มาในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ยังมีเลวีอีกคนหนึ่งอาศัยอยู่ในแดนไกลโพ้นแห่งเทือกเขาเอฟราอิม เขารับหญิงคนหนึ่งจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์มาเป็นภรรยาน้อย แต่ภรรยาน้อยนอกใจเขาและยกเขากลับไปอยู่บ้าน ของนางที่เมืองเบธเลเฮมแห่งยูดาห์ นางอยู่ที่นั่นได้4 เดือน สามีของนางก็ลุกขึ้นไปตามนางเพื่อพูดกับนางดีๆ ให้นางกลับมา เขาเอาคนใช้คนหนึ่งและลามคู่หนึ่งไปด้วย นางพาเขาเข้าบ้านบิดาของนาง เมื่อบิดาของหญิงสาวนั้นเห็นเข้า ก็ยินดีที่พบเขา พ่อตาของเขาคือบิดาของหญิงสาวนั้นได้ห่วงห่วงเขา ดังนั้นเขาพักอยู่ด้วย3 วัน เขากิน ดื่มและค้างแรมที่นั่น
ขอบคุณครับพี่น้องเราจะเห็นเริ่มต้นบทนี้นะครับด้วยประโยคสั้นๆที่ว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล พี่น้องซึ่งนี่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่านั่นคือยุคของอนาธิปไตยนะครับหรือยุคที่ไม่มีรัฐบาลปกครองไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบ ทำให้สังคมระส่ำระสายและเกิดความวุ่นวายทางการเมืองด้วย นี่แสดงให้เห็นว่าตอนนั้นไร้ความยุติธรรม ทุกอย่างทั่วประเทศอิสราเอลไม่มีความยุติธรรม เพราะเขาไม่มีศูนย์กลางแห่งการปกครองในระบบกษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่จะทำรงความดีงามทั้งฝ่ายวิญญาณและศีลธรรมไว้ พี่น้องซึ่งแม้แต่เขามีพระเจ้า แต่พวกเขาแค่ตามสังคมที่ไหว้รูปเคารพ และ ทำตามใจตัวเอง ซึ่งเราเห็นเรื่องราวต่อไปนะครับมีชายเลวีคนหนึ่งอีกแล้ว ชาวเลวีอีกแล้วพี่น้องอันนี้ไม่ใช่ชาวเลวีที่เป็นปุโรหิตของบ้านมีคาในตอนที่แล้วนะครับ แต่ถึงแม้สองกรณีนี้ต่างกันแต่มันเกี่ยวข้องกับเบธเลเฮมในยูดาห์เหมือนกัน ตั้งแต่ทั้งสองคนนั้นอาศัยอยู่ในแดนเทือกเขาเอฟราอิมเหมือนกันด้วย พี่น้องแต่ชายชาวเลวีคนต้นเรื่องนี้เราเห็นว่าเขามีภรรยาน้อย ไม่ใช่มีคนเดียวนะมีภรรยาน้อยคือมีเมียน้อยนี่แหละ เป็นภรรยาคนที่สองนะครับซึ่งพี่น้องเราเห็นพระคัมภีร์ไม่เคยสนับสนุนให้มีภรรยาแบบนั้น แต่ยิ่งกว่านั้น ภรรยาน้อยของเขาดันมานอกใจเขาอีก ปวดหัวเนาะ ซึ่งถ้าแปลตามตัวอักษรก็แปลว่าเป็นเล่นเป็นโสเภณีด้วย หลังจากนั้นทำไงครับนางก็หนีกลับไปอยู่ที่บ้านของบิดาของนาง ซึ่งอีก4 เดือนต่อมาคนเลวีคนนี้ต้องไปตามหาถึงเบธเลเฮม แสดงว่าชายคนนี้ก็ไม่อยู่ที่สมควรจะอยู่นะเพราะเขาไปเจอคนนี้ได้ไงเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้ที่เบธเลเฮม เขาเลยมาอยู่ที่บ้านนั่นเองคนนี้ก็กลับไปเบธเลเฮมแสดงว่าเขาต้องอยู่แถวๆนั่นแหละ และเลวีคนนี้ก็ได้รับ การต้อนรับดีจากพ่อตา และเขาอยู่กับพ่อตานานถึง4วัน และหลังจากนั้นเขาพร้อมกลับบ้าน และง้อภรรยาน้อยเรียบร้อยแล้วจะกลับในวันที่5พี่น้องนี่ทำให้เราเห็นอย่างแรกคือความเสื่อมทรามที่เริ่มต้นจากคนเลวีคนนี้ พี่น้องคนเลวีควรเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า แต่เขาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ คือเขาน่าจะไปอยู่เบธเลเฮมแน่เพราะเขาได้ภรรยาน้อยที่เบธเลเฮม ไปทำไมที่นั่นเนาะ และยังไม่พอภรรยาน้อยมีเล่นชู้อีก และทำให้เราเห็นว่านั่นคือความเสื่อมทรามที่เกิดขึ้นในตอนนั้น และเริ่มต้นกับคนเลวีผู้ที่สมควรเป็นผู้รับใช้พระเจ้า พี่น้องแต่ยังมีอีก เราจะดู ผู้วินิจฉัยบทที่19ข้อที่10ถึง30นะครับแต่ไม่ต้องอ่านผมจะสรุปให้ฟัง หลังจากนั้นชายชาวเลวี พาคนใช้กับลา2ตัวและภรรยาน้อยของตนเดินทางสู่ภาคเหนือเป็นระยะประมาณ10กิโล และเดินผ่านเมืองเยบุส ซึ่งชายชาวเลวีคนนี้ปฏิเสธคำเชิญชวนของคนใช้ที่เสนอให้ค้างคืนที่เยบุสดีไหม แต่เขาไม่อยู่เพราะเขาถือว่านั่นเป็นดินแดนของคนต่างชาติไม่ใช่ชนชาติอิสราเอลเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองข้างหน้าดีกว่า เพราะที่นั่นอาจจะสนิทใจที่จะพักหน่อยเพราะน่าจะเป็น ที่ของอิสราเอลไม่ใช่ที่ของคนต่างชาติอาศัยอยู่เป็นเมืองของที่อิสราเอลอาศัยอยู่อยู่ที่นั่นสบายใจกว่าดีกว่านอนที่ของคนต่างชาติ พี่น้องแต่รู้ไหมนี่จะเป็นสิ่งที่น่าเสียใจสำหรับเขาอย่างมาก เพราะมันจะกลายเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดพลาดอย่างรุนแรง เพราะเราจะเห็นว่าถ้าเขาพักที่คนต่างชาติอาจดีกว่า ที่เขาไปพักอยู่กับอิสราเอลที่ห่างไกลจากพระเจ้า ดังนั้นเขาจึงเดินทางต่อไปประมาณ6กิโลเมตรไปทางตอนเหนือไปถึงเมือง กิเบอา และเขาจะค้างแรมอยู่ที่นั่น เพราะเมืองกิเบอาเป็นของเผ่าเบนยามิน เป็นเผ่าหนึ่งของชนชาติอิสราเอล แต่เมื่อเขามาหยุดที่ลานเมืองพี่น้องรู้ไหมชาวเบนยามินไม่ต้อนรับเขา ไม่มีบ้านหลังไหนให้เขาพัก เขาเลยต้อง นอนที่ลานเมืองนั้น และในข้อที่16ถึง21ในที่สุดเขาก็ได้รับคำเชื้อเชิญจากชายชราคนหนึ่งแห่งแดนเทือกเขาเอฟราอิมที่เดินทางมาอาศัยอยู่ในกิเบอาบอกว่าไปนอนบ้านของตนเองดีกว่า ดีกว่านอนที่ลานเมืองเพราะว่าจะได้พ้นอันตรายนอนในลานเมืองในกลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะมานอนบ้านเขาดีกว่า ผมจะ ให้ทุกคนอ่านต่อไปขอก้านอ่านให้เราฟังในบทที่19อ่านข้อ22ถึง26
ขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น นี่แน่ะ คนเมืองนั้นที่เป็นคนอันธพาลมาล้อมบ้านไว้ ทุบประตู ร้องบอกผู้อาวุโส ผู้เป็นเจ้าของบ้านว่า ส่งชายที่เข้ามาอยู่ในบ้านของแกมาให้เราข่มขืน ชายเจ้าของบ้านก็ออกไปพูดกับพวกเขาว่า อย่าเลย พี่น้องเอ๋ย ขอทีอย่าทำชั่วเช่นนี้เลย เมื่อชายคนนี้มาอาศัยบ้านของข้าแล้ว อย่าทำเรื่องบัดสีเลย นี่แน่ะ นี่คือลูกสาวพรหมจารีของข้าและเมียน้อยของเขา ข้าจะพาออกมาให้ท่านเดี๋ยวนี้ จงข่มขืนหรือทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเถิด แต่อย่าทำเรื่องบัดสีกับชายคนนี้เลย แต่คนเหล่านั้นไม่ยอมฟังเสียง ชายนั้นจึงฉวยภรรยาน้อยของตนผลักนางออกไปให้พวกเขา เขาทั้งหลายก็ข่มขืนนางอย่างทารุณตลอดคืนจนรุ่งเช้า พอรุ่งสางพวกเขาก็ปล่อยนางไป เมื่อฟ้าแจ้ง ผู้หญิงนั้นก็กลับมาล้มลงที่ประตูบ้านของชายนั้น ซึ่งสามีของตนพักอยู่นอนที่นั่นจนสว่าง
ขอบคุณครับ พี่ <coughs> น้องเรื่องราวในตอนนี้มันจะทำให้เราระลึกถึงความชั่วร้ายของ ชาวเมืองโสโดมและโกโมราในสมัยของโลทมีความคล้ายคลึงกัน เพราะเมืองนั้นมีอันธพาลชาวกีเบอา ล้อมบ้านชายชราคนนั้นไว้และเรียกร้องให้ชายชราคนนั้นส่งชายเลวีออกไปให้พวกเขาข่มขืน พี่น้องนี่เป็นการข่มขืนระหว่างชายกับชาย แต่ชายชราคนนี้เสนอลูกสาวของตัวเอง ที่เป็นพรหมจรรย์ ให้กับพวกเขา แลกกับชายเลวีนี้ และเอาเมียน้อยของชายเลวีนี้ไปดีกว่าจะทำเรื่องบัดสี กับผู้ชายด้วยกัน พี่น้องแต่ชายชาวเลวีนี้ ฉวยโอกาสผลักภรรยาน้อยของตนเองออกไปนอกประตู เพื่อให้คนเหล่านั้นข่มขืนแทน พี่น้องนี่อาจจะเป็นเพราะเขาไม่อยากให้เจ้าของบ้านลำบากใจเกินไป ที่จะสูญเสียลูกสาวที่บริสุทธิ์ของตัวเอง แทน การปกป้องตัวเขาเอง ไม่อยากให้ชายคนนั้นปกป้องตัวเองจะต้องให้ลูกสาวตัวเองถูกข่มขืน แต่ก็ไม่ส่งตัวเองออกไปเนาะ ก็ยังส่งเมียตัวเองออกไป นี่เห็นถึงความเสื่อมทรามไหม เห็นแก่ตัวเนาะ เขาจึงข่มขืนภรรยาน้อยของชายเลวี และก็ปล่อยนางไปจนถึงเช้านะครับ นางลากสังขารอันทรุดโทรมมาถึงหน้าประตู บ้านหลังนั้นและสุดท้ายเสียชีวิต ในข้อที่27ถึง30ชายชาวเลวีคนนี้เมื่อพบศพของภรรยาน้อยอยู่หน้าบ้าน จึงเรียกร้องการแก้แค้นด้วยการหั่นศพของนางเป็น12ชิ้น และส่งไปทั่วอิสราเอลทุกเผ่า เพื่อให้ทุกเผ่าเห็นพ้องต้องกันและมีความรับผิดชอบต่อการตายของนางด้วย พี่น้องครับนี่ทำให้เราเห็นความเสื่อมทรามอันต่อไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองหนึ่งเผ่าหนึ่งของอิสราเอล นั่นคือความเสื่อมทรามของคนกิเบอา วิปริตผิดเพศอยากข่มขืนผู้ชายด้วยกันและยังไม่พอฆ่าคนตายด้วย พี่น้องและใน บทที่20เราจะไม่อ่าน และเราจะเห็นว่าหลังจากนั้นเมื่อทุกเผ่าเห็นศพนั้นจึงตกตะลึง และพากันที่จะแก้แค้น จึงไปหาเผ่าเบนยามินและบอกว่าส่งกลุ่มชายอันธพาลเหล่านั้นออกมาพี่น้องแต่เบนยามินไม่รับผิดชอบไม่ส่ง หลังจากนั้นอิสราเอลสู้รบกัน ฆ่ากันจนถึงขั้นเกือบจะไม่มีเผ่าเบนยามินต่อไป พี่น้องนี่ทำให้เราเห็นว่ามันกลายเป็นความเสื่อมทรามระหว่างประเทศอิสราเอล เพราะเขาฆ่ากันเองเขาทำลายกันเอง เนื่องจากความบาปของพวกเขา พี่น้องนี่ทำให้เราเห็นความเสื่อมทรามที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนเลวีมีภรรยาน้อยภรรยาน้อยนอกใจยังไม่พอเผ่าหนึ่งของอิสราเอลมีความวิปริตผิดเพศอยากทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยากข่มขืนผู้ชายเลวร้ายถึงขั้นฆ่า ผู้หญิงคนหนึ่ง พี่น้องจริงๆต่างชาติอาจจะไม่ทำชั่วขนาดนั้น เขาพักที่ต่างชาติจะดีกว่าเนาะ ถ้าเขาเชื่อ คนใช้และพักกับเยบูสอาจจะดีกว่าแต่เขาถือว่าชนชาติตัวเองไง สบายใจกว่า พี่น้องแต่บางครั้ง เราอาจจะแย่กว่าคนในโลกด้วยซ้ำคริสเตียนเราอาจจะแย่กว่าคนในโลกอิสราเอลอาจจะแย่กว่าคนในโลกด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเราตามความบาปพี่น้องเราทำยิ่งกว่า และเราเห็นว่าชนชาติอิสราเอลแย่ยิ่งกว่าคนเยบูส หลังจากนั้นชนชาติต้องมาฆ่ากันเองเพราะความบาปที่อยู่ในชนชาติอิสราเอล พี่น้องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเขาไม่มีกษัตริย์ แต่กษัตริย์ที่แท้จริงของเขาคือพระเจ้า พี่น้องเขามีพระเจ้าอยู่แล้ว พระเจ้าเป็นกษัตริย์แท้จริงที่ปกครองเขาพี่น้องแต่เขาไม่มีกษัตริย์ เขาไม่มีกษัตริย์ที่ดูแลเขามาตลอดคือพระเจ้า พี่น้องเพราะเขาไม่มีพระเจ้าในใจ นั่นคือปัญหา เขาไม่มีกษัตริย์ผู้เป็นพระเจ้าในจิตใจของเขาเพราะเขาห่างจากพระเจ้านานเขาติดกับสังคมนานเขาอยู่กับโลกที่เป็นต่างชาตินาน พี่น้องและเมื่อใจเขาไม่มีพระเจ้าซึ่งเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของอิสราเอลสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับความเสื่อมทรามทุกอย่างความบาปทุกอย่างตัณหาทุกอย่าง พี่น้องนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลเพราะเขาไม่มีพระเจ้า เพราะเขาไม่มีกษัตริย์ เขาไม่มีศูนย์รวมจิตใจของเขาคือพระเจ้า และนั่นคือสิ่งที่เราเห็นเขาทำพี่น้องน่าเกลียดหมดพี่น้องลองอ่านบทที่19ถึง20อย่างละเอียดพี่น้องจะเห็นว่าน่าเกลียด ชั่วร้าย เลวทราม พี่น้องแต่รู้ไหม นี่จะไม่เกิดขึ้นเฉพาะอิสราเอลแน่ แต่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ด้วย พี่น้องครับ มันจะเกิดขึ้นกับเราด้วย อย่าถือว่าเราจะไม่เกิด แต่เมื่อใดก็ตามที่คริสเตียนไม่มีกษัตริย์ในใจของเรา นั่นก็คือไม่มีพระเจ้า เมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ของเราในใจ เราไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้า ที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์กลางที่จะปกครองเราพี่น้องเมื่อเราไม่มีอย่างนั้นในใจของเรา พี่น้องเราจะทำสิ่งเสื่อมทรามทุกอย่างแน่ มันจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน พี่น้องอย่าถือว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะตามความบาปอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีเมียน้อย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะนอกใจสามีเป็นไปไม่ได้ที่เราจะนอกใจภรรยาโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเราเป็นผู้ชายแท้เราไม่ผิดเพศแบบนั้นหรอกเราไม่ข่มขืนคนอื่น พี่น้องอย่าถือว่าเป็นไปไม่ได้ ผมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อเช้า บิ๊กทองภูมิใช่ไหม ขอเป็นแฟนกับใคร ผมจำชื่อไม่ได้ที่เป็นร้านเพชร คุณสมศักดิ์ไม่ใช่อันนั้นตัดผมหรือเปล่านั่นแหละ จริงๆถ้ารวยขนาดนั้นก็เป็นก็ได้ แต่ไม่น่าเชื่อเนาะ เขาเป็นแฟนกันเป็นผู้ชายเป็นแฟนกันพี่น้องเราถือว่าเป็นไปไม่ได้พี่น้องเราจะเป็นไปได้ พี่น้องอย่าถือว่าโอ้ฉันไม่มีทางฆ่าคนถึงแม้ฉันโกรธแค่ไหนฉันอยากแก้แค้นพี่น้องแค่ไหนฉันจะไม่ฆ่าเขา ไม่มีทางหรอกที่จะทำร้ายพี่น้อง พี่น้อง กี่ครั้งที่เราถือว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นกี่ครั้งที่เราถือว่าเราไม่ทิ้งพระเจ้าเราจะตามทางพระเจ้า ตอนรับเชื่อใหม่ๆพี่น้องเราถือว่า ตั้งแต่วันนี้เราจะซื่อสัตย์แน่ๆเราจะประกาศข่าวประเสริฐตลอด เราจะไปโบสถ์ทุกวัน เราจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอาจารย์ไม้ให้เราเริ่มต้นอ่านยอห์นก่อนเราจะอ่านยอห์นทุกวัน เราจะไม่ตามโลกเราจะไม่เชื่อฟังเพื่อนเรา เพื่อนเราชวนไปดื่มเหล้าเราจะไม่ไปแล้ว พี่น้องเราพูดแบบนั้นแต่หลังจากนั้นรู้ไหมเราทำทุกอย่างที่เราถือว่าไม่ทำนั่นแหละ เราอ่านยอห์นบทที่1ข้อที่1จบ หลังจากนั้นเราลืม พี่น้องเราเริ่มไม่ไปโบสถ์ประจำ เราเริ่มไม่อยากไปโบสถ์ แม้แต่เราไปตลอดแต่เรามีใจที่ไม่อยากเจอพระเจ้า เราเริ่มละเลยพระวจนะของพระเจ้า1วัน หลังจากนั้นเราจะเริ่มละเลย2วัน3วันจนเป็นเดือนเราไม่อ่านได้ และเราลืมว่าเราต้องอ่านด้วยซ้ำ พี่น้องและเราเริ่มทิ้งทุกอย่างที่พระเจ้าบอก จากที่เราบอกว่าเราไม่ลืมพระเจ้าพี่น้องเราเริ่มทิ้งพระเจ้า พี่น้องคริสเตียนทำทุกอย่างที่โลกทำได้ คริสเตียนทำทุกอย่างที่คนบาปทำได้ทั้งหมด บางครั้งคนในโลกอาจจะไม่ทำชั่วขนาดเราก็ได้ พี่น้องแต่เราทำได้ มากกว่าเขาด้วยซ้ำ พี่น้องอย่าถือว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเราสามารถทำได้ อย่าถือว่าล่วงประเวณีไม่ได้อย่าถือว่าเราฆ่าคนไม่ได้อย่าถือว่าเราเห็นแก่เงินไม่ได้ อย่าถือว่าเราทำชั่วไม่ได้พี่น้องเราทำชั่วทุกอย่างได้ เราเห็นแก่ตัวตามเนื้อหนังและตัณหาได้ เพียงแค่เราไม่มีพระเจ้าในใจ เพียงแค่เราไม่มีพระวจนะของพระเจ้าในใจของเรา พี่น้องเราทำความเสื่อมทรามทุกอย่างที่ เราเห็นเกี่ยวกับอิสราเอลในหนังสือผู้วินิจฉัยบท 19-20 สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดพี่น้องเราอาจจะทำได้ เราทำได้ทั้งหมดแน่ ถ้าเราไม่มีพระเจ้าในใจ แม้เราสมควรเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ พี่น้องแต่เราสามารถกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวได้ในสักวัน เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้ แม้เราสมควรที่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อครอบครัววันหนึ่งเราจะไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวได้ แม้เราสมควรรักกันและกันในคริสตจักรพี่น้องวันหนึ่งเราจะแก้แค้นกันและกันได้ พี่น้องไม่เกี่ยว ว่าเราอาวุโสไหม ไม่เกี่ยวว่าฉันรับเชื่อมา20ปี30ปี80ปีก็ได้ พี่น้องไม่เกี่ยวว่าเราอายุเท่าไหร่ในคริสตจักรไม่เกี่ยวว่าเราเป็นอาวุโสที่สุดไม่เกี่ยวว่าฉันจบสถาบันพระคัมภีร์รับใบด้วยพี่น้องไม่เกี่ยว พี่น้องไม่เกี่ยวว่าเรามีความรู้เยอะเท่าไหร่ในพระคัมภีร์ไม่เกี่ยวว่าเราเป็นศิษยาภิบาลหรือไม่ ทุกคนสามารถทำบาปได้ บาปน้อยไปทุกคนสามารถทำเสื่อมทรามและเลวทรามแบบนี้ได้ เพียงแค่เราละเลยพระเจ้า ละเลยพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราไม่มีพระเจ้าในใจของเรา พี่น้องเพราะเมื่อคริสเตียนไม่มีพระเจ้าในใจของเราพี่น้องเราไม่มีศูนย์กลาง ที่จะปกครองการดำเนินชีวิตของเราฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราไม่มีพระเจ้า ที่เป็นศูนย์กลางแห่งฝ่ายวิญญาณของเราพี่น้องรู้ไหมสิ่งอื่นจะเข้ามาในใจของเราแทน พี่น้องอย่าถือว่าเราไม่มีพระเจ้าในใจใจเราว่างเปล่าไม่เป็นไรพี่น้องไม่มีมันไม่ว่างมันจะไม่ว่าง โลกจะเข้ามาอยู่แทน สังคมจะเข้ามาอยู่แทน อิทธิพลของความบาปของสังคมจะเข้ามาอยู่แทน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในใจของเราพี่น้องเราจะทำทุกอย่างเหมือนที่เราเห็นคนในโลกทำนั่นแหละ เราจะมีรูปเคารพในใจเหมือนคนในโลกมีนั่นแหละ เราจะบูชารูปเคารพนั้นด้วย พี่น้องถ้าโลกกราบไหว้รูปเคารพได้คริสเตียนทำได้ ถ้าโลกล่วงประเวณีได้พี่น้องคริสเตียนล่วงประเวณีได้เราลงได้ ถ้าโลกรักร่วมเพศได้ทำไมถือว่าคริสเตียนจะไม่ลง ถ้าโลกมีคนเสพยาเสพติดทำไมถือว่าคริสเตียนจะเสพยาเสพติดไม่ได้ ถ้าโลกฆ่ากันได้พี่น้องเราฆ่าได้ นั่นเป็นเพราะเราให้สิ่งของโลกซึ่งเป็นความบาปความชั่วและเป็นซาตานด้วยมาอยู่ในใจแทนที่ของพระเจ้าที่สมควรจะอยู่ในใจของเรา พี่น้องและทุกครั้งที่เราไม่อ่านพระคำของพระเจ้า เมื่อเราไม่ให้พระคำของพระเจ้าอยู่ในใจของเราทุกวัน พี่น้อง พระเจ้าจะไม่มีในใจเราเลย แต่สิ่งของโลกพี่น้องเราดูทุกวัน มันจะเข้าในใจของเรา พี่น้องสิ่งของโลกเราดูทุกวันเราเห็นทุกวันมันจะเข้าไป พี่น้องเราอยู่ในสังคม และเราเห็นตลอด เรากลับบ้านไปเราก็เห็นสังคม กลับบ้านไปเราเปิดทีวีเราก็เห็นเราดูโทรศัพท์เราก็เห็น เราไม่ดูอะไรสักอย่างเราก็เห็นเช้ามาเราก็ได้ยิน พี่น้องและนั่นแหละจะอยู่ในใจของเราแทน พี่น้องขนาดที่ดินว่างเปล่าเราไม่ทำอะไรเราถือว่าไม่เป็นอะไรเราถมดินใหม่แล้ว ไม่มีอะไรเลยที่ดินเราจะว่างตลอดไหม พี่น้องที่ดินเราจะไม่ว่างตลอด หญ้ามันจะขึ้น สิ่งที่ไม่มีประโยชน์จะขึ้นมาแทน พี่น้องขนาดเขาบอกว่าบ้านร้างที่ไม่มีคนผียังเข้ามาอยู่เนาะ อันนี้ได้ยินเขาพูดเนาะ อย่าปล่อยให้บ้านร้างนะเดี๋ยวสัมภเวสีจะเข้ามาอยู่ ไม่ใช่ พี่น้องเช่นกันถ้าใจของเราไม่ทำอะไร สิ่งไม่มีประโยชน์จะงอกเอง และเราจะทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และเลวร้ายออกไปด้วย พี่น้องผมเห็นคริสเตียนหลายคนล้มลงแบบนั้นแล้ว ผมเคยล้มลงด้วย ไม่ใช่แค่พูดต่อว่าคนอื่นแต่เห็นตัวเองก่อน เคยล้มลงแบบนั้นไปแล้ว พี่น้องเห็นคริสเตียนหลายคนเห็นแก่ตัวไปแล้ว คริสเตียนหลายคนที่เราถือว่าไม่มีทางเป็นแบบนั้นเห็นแก่เงินหลายคน และล้มลงด้วย เอาใจตัวเอง สร้างความลำบากให้คนอื่นตลอด พูดไม่ดีต่อคนอื่นตลอดนินทาคนอื่นตลอดทำร้ายพี่น้องด้วยคำพูดทำร้ายชื่อเสียงคนในคริสตจักร ทำสิ่งเสื่อมทรามและเลวร้ายทุกอย่าง อย่างที่เราไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นพี่น้องแต่เป็นได้ หลายคนออกจากคริสตจักร ไม่มา กลับไปไหว้รูปเคารพ กลับไปทำสิ่งของโลก พี่น้องเห็นหลายคนเยอะที่เป็นแบบนั้น บางทีเราจะเจอเขาตลอด แต่เขาไม่มีคริสตจักรที่จะไป เพราะเขาแค่ใช้ชีวิตตามโลก ทั้งที่เขาควรจะซื่อสัตย์รับใช้พระเจ้า พี่น้องเมื่อเห็นคริสเตียนที่เป็นแบบนั้น จริงๆผมจะตกใจนิดหน่อย ที่เขาเป็นแบบนั้น พี่น้องแต่ผมไม่แปลกใจที่เป็นแบบนั้น นั่นเป็นเพราะเขาห่างไกลพระเจ้า เขาไม่มีพระเจ้า เขาไม่อ่านพระวจนะของพระเจ้าเขาไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเขาไม่อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าในชีวิตเลย พี่น้องนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ เราสามารถทำสิ่งที่เป็นความบาปความชั่วร้ายตัณหาและความเสื่อมทรามทุกอย่างได้แบบนี้เช่นกัน พี่น้องถ้าเงื่อนแรกเราผูกผิด ทุกอย่างจะผิดหมด ถ้าเราไปผูกกับโลกความบาปและซาตานพี่น้องทุกอย่างที่เราทำหลังจากนั้นผิดหมดพี่น้องเราต้องแก้ไปถึงต้นตอและผูกใหม่ ผูกพระเจ้าเข้าไป เริ่มเงื่อนพระเจ้าเข้าไปมีพระเจ้าอยู่ในนั้น หลังจากนั้นทุกอย่างที่เราต่อเติมพี่น้องจะถูกต้อง พี่น้องระวังที่เราอาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อย่าถือว่าโอ้อิสราเอลไม่ดีเนาะดูคนเหล่านี้สินิสัยไม่ดีเนาะพระเจ้ารักเขาพี่น้องเราอาจเป็นแบบนี้เหมือนกัน อย่าเพิ่งหัวเราะเขา แต่จงดูตัวเอง เมื่อไรก็ตามพี่น้องที่คริสเตียนห่างไกลพระเจ้า เราห่างไกลถ้อยคำพระเจ้า เราละเลยที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าพี่น้องเราทำทุกอย่างที่เป็นความบาปความชั่ว เกินกว่าที่เราจะคิดได้แน่นอนเราทำได้แน่นอน สุดท้ายนี้พี่น้อง อย่าละเลยพระวจนะของพระเจ้า ขอทุกคนอย่าลืมอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าทุกเวลา ขอเราทุกคนอย่าห่างไกลพระเจ้าเลย เพราะพระเจ้าผู้เดียวที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในชีวิตของเรา พระองค์เป็นผู้ที่นำทางชีวิตของเราได้พระเจ้าเป็นผู้ที่เป็นศูนย์กลางแห่งการปกครองฝ่ายวิญญาณของเรา ทั้งศีลธรรมอันดีงามความบริสุทธิ์ต่างๆของชีวิตพี่น้องพระเจ้าเป็นคนให้ ขอตามพระองค์ พี่น้องถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้แบบนี้ เป็นคนที่ชั่ว เลวทราม และอาจทำทุกอย่างที่เราไม่คาดคิดได้ พี่น้องฉะนั้นอย่าห่างไกลพระเจ้า เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ครับขอพระองค์ทรงนำชีวิตของเราให้อยู่ในพระวจนะของพระองค์ตลอด ขอให้เราเชื่อฟังพระเจ้าตลอดขอให้เราตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ตลอด เพื่อที่เราจะได้สนิทสนมกับพระองค์และแค่มีพระองค์ในใจของเราเสมอ และเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตของเราขอพระองค์นำเราอย่างนั้นเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิต ถวายเกียรติแด่พระองค์และพระนามของพระองค์จะได้เป็นที่สรรเสริญจากคำพยานของเรา ค่ำคืนนี้ขอบคุณพระวจนะคำของพระองค์และอธิษฐานทั้งหมดนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน